สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่ 1 การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ กระดานที่ 1 เราขึ้นไป นี่ต่อตัดข้างนะครับ เป็น EP 1ของตัดข้างกับ ทางด้านซีอุยนะครับ ยังเป็น EP ตัดข้างกับซีอุยไหลมาเรื่อยๆนะครับ ผมจะขึ้นหาแนวทางไปเรื่อยๆโอ้โห คนนี้เป็นมวยนี่หว่า <laughs> ไม่ธรรมดานะครับถ้าขึ้นแต้มนี้ได้ เป็นมวยเป็นมวย <coughs> ขึ้นเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ไป แทรกมา กินสองไปเลยว่าฮะ กินสองปิด ปิดเดี๋ยวเขาจะต่อสองปิดก่อน เขาจะต่อ20 16เราก็ปิดสองเช่นกัน นะครับ ยังเป็นคอนเซปต์การเดินซีอุยและตัดข้างอยู่นะครับเป็น EP ต่อมา เรื่อยๆนะครับไหลมาเรื่อยๆ คู่แข่งเลือกเดินตัวนี้ เราก็ต่อดีกว่าเนาะ ต่อให้เขากินนะครับ เรากินไปนี้ ทีนี้มันยังค้างกินอีกตัวหนึ่ง เขาตั้งใจต่อนะครับตั้งใจต่อเลย เขาน่าจะเดิน21 17มาเบียดเราลงฮอต เอ้าไม่เบิร์นเดิน22ไป เบียดก่อนถ้างั้นเดี๋ยวจะเสียฟรี ต่อไว้ดีกว่าเนาะเพื่อความปลอดภัยนะครับอุ้ย แต่เขาก็ต่อได้เหมือนเดิม ไม่ปลอดภัยหรอกนะครับเนี่ยครับเขาต่อได้ ลืมคิดไปว่าเขาต้องต่อได้เช่นกัน ลงฮอต มานี่เอาละทีนี้เราคุมจังหวะเส้นยาว ให้เขาเข้าฮอตยากๆหน่อย ไล่เข้าฮอตนะครับ เข้าไหนก็ตายหมดเข้านี่ก็ตาย นะครับ ต่อมาก็เป็น ซีอุยนะครับ ซีอุยซีอุย หวังว่าคงไม่โดนตัดข้างนะ <laughs> เพราะเราชอบแพ้ ซีอุยมักจะแพ้ตัดข้าง ถ้ามาทรงนี้ก็ต่อแบบนี้นะครับแบบที่ผมเดินเนี่ย ไปนี่อย่าเบียดนะพี่โอ้ยเบียดจนได้ บอกก็ไม่ฟัง เสียทรงเลยทีนี้ ผมน่าจะขึ้น24ไป19ก่อนที่จะปล่อยให้เขาเบียด เลยเสียทรงหมากซีอุยหมดเลย อ้าวแล้วทีนี้เล่นยังไงล่ะ เล่นยังไงล่ะทีนี้ เสียทรงแล้วครับ มันต้องได้ขึ้นเป็นสี่เหลี่ยม ขึ้นไป เล่นยังไงล่ะทีเอ้าโดน3ต่อ รอดไปเรา <laughs> แค่นี้ก็โดนแล้วครับงานนี้ โดนสุดๆไปเลยนะครับ นะครับคู่แข่งยอมนะครับ <coughs> มาครับ ไปนี่ เราจะตัดข้างนะครับคู่นี้คู่ที่2นะ เอาละได้ตัดข้างนะครับท่านผู้ชม เราเดินย่อยังไงก็มีโอกาสได้ตัดนะครับ คือเราไม่ทำโจ่งแจ้งว่าเราจะเป็นตัดหน้าหรือตัดข้าง เราเดินทรง5แต้มไปก่อน นะครับส่วนทรง5แต้มไปก่อน ขึ้นไป เบียดมา หนีดีกว่าไหม <laughs> หนีดีกว่าอุดผมไม่ค่อยไว้ใจนะครับถ้าอุดทรงนี้ไม่ค่อยไว้ใจ ขึ้นนี่ มานี่ ขึ้นนี่ <coughs> มานี่ ขึ้นไปครับ ไปนี่ครับ สวนไปเลย ต่อเพื่อไปเข้าฮอตเอากินมาทางนี้เราก็ได้กินกลับอีกทีหนึ่งครับ ทีนี้เราอยู่ตากดเลยทีนี้ สวยนะครับแต้มนี้ถือว่าสวยเลย เข้านี่ ล็อกหมากปุ๊บเลยนะคอยดูนะ 24 20แน่ๆนะครับเราก็ล็อกไปเลย เหลือตัวเดียวแล้วก็ล็อกไปอีกนะครับทีนี้เราได้เปรียบเลย เขาต้องต่อ พอต่อเราก็เข้าฮอตนะครับ พอต่อเราก็เข้าฮอตไป เข้าเดินไหนดีล่ะ18เราก็เข้า29ถ้านี่เราก็เข้านี่เรียบร้อยครับชนะ เรียบร้อย <coughs> ไป ซีอุยนะอย่าตัดหน้าผมนะ <laughs> เอา ชิบหายแล้ว เขาดอดคืนบ้างทีนี้ <laughs> เขาตัดคืนบ้างครับผม ตัดคืนบ้าง ขึ้นนี่ รับตัดข้างไป แต่เป็นตัดข้างคนละทรงกับผมนะ คนละทรงกันนะครับเป็นตัดข้างออกข้าง ปัดขวาเขาเรียกปัดขวาเด็ตัวนี้เขาเรียกปัดขวาเขาไม่ได้เรียกตัดข้างเขาเรียกปัดขวา หมากปัดขวา ตัดแต่ว่ามันปัดออกไปทางขวามือนะครับ ขึ้นมา มานี่ มันก็จะเข้าวนมาเข้าแต้มตัดหน้าพบมาตรฐานนะครับเนี่ยทรงได้ไหมเนี่ยมันวนมาเข้าเหมือนเดิมครับเนี่ยครับ เราก็ต่อไปเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ จะปัดขวาจะตัดข้างมันก็วนมาเข้าแต้มตัดหน้าพบมาตรฐานเหมือนเดิม ก็ออกไปนี่ก็เป็นแต้มเสมอครับเนี่ยออกไป เขาก็จะขึ้นมาเราจะต่อก็ได้หรือเราจะเดินหนีก็ได้นะครับแต่ผมถนัดทางเดินหนีเฮ้ยถ้ามานี่แพ้ผมนะ ท่านผู้ชมครับคลิปนี้จะเป็นแนวทางเลยนะถ้ามา19ถ้าเขามา19ถึงจะเสมอนะถ้ามา18จะแพ้เดี๋ยวกรณีเอาคลิปนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันทีนี้แพ้ยังไงมาดู นะครับมาดูนะครับ มาดูว่าแพ้ยังไง เข้ากินบังคับไปเรื่อยๆนะครับ มานี่ อ๋อคนนี้หลบโอ้ถ้าหลบยิ่ง ถ้าหลบให้กินฟรีอันนี้ยิ่งแพ้เร็วนะครับ มานี่ จับนี่ ลงมานี่ทีนี้เราก็ทำท่าจะฆ่าฮอตด้วยการเดิน16 11ทำท่าจะเอา30 26ฆ่าฮอตใช่ไหมล่ะหลอกเขาหลอกเขา ให้เขาโยกฮอตหนี โยกฮอตหมายเลข31หนีนะครับ เพราะถ้าไม่โยกจะโดนต่อ พอโยกหนีก็จะเป็นแบบนี้ครับเราจะเดินทรงนี้เนี่ยครับหลอกเป็นการหลอก เนี่ยครับ สาเหตุที่แพ้เพราะโดนหลอก เนี่ยครับ ถ้าเขาไม่หนีเขาก็โดนฆ่าไง ก็ต้องจำยอมครับแต้มนี้ ชนะได้นะครับถ้าเดินผิดกรณีนี้คือเดินผิด ตัดหน้าเดินผิด เขาน่าจะกำลัง อึ้งทึ่งอยู่ว่าเฮ้ย มันมีแต้มแบบนี้ด้วยเหรอมีนะครับ แล้วก็คนส่วนใหญ่ที่เป็นเซียนมาฮอตรู้แต้มนี้หมดแล้วครับ ว่าเดิน15มา18มันจะแพ้นะครับตัวที่ว่าย้อนไปเมื่อกี้นี่ แต่พอดีคู่แข่งปล่อยเวลาหมดครับ ผมขออนุญาตบรรยายไปเรื่อยๆนะว่าแต้มนี้เดี๋ยวจะเอาไปเป็นตัวอย่างนะครับจะเอาไปเป็นตัวอย่าง ว่าแพ้ยังไง ปล่อยเวลาหมดนะครับเนื่องจาก เมียมาเรียกไปทานข้าวพอดีก็เลยเวลาต้องหมด โอเคขอบคุณครับ <coughs> ไปครับ โอเค มานี่ เอาซีอุยเกือบลืมแล้ว <laughs> เกือบลืมว่าตัวเองต้องเดินซีอุยนะครับ เกือบลืม ผมจะเป็นมาตรฐานอยู่เรื่อยเลย เอาละตัวนี้ ถ้าขึ้นมาส่งนี้เราจะต้องเดิน ตัวนี้ก่อน เราจะเดิน3 2 27ไม่ได้เราจะเสียเปรียบนะครับเหมือนคนนี้จะเป็นนะเนี่ย เหมือนคนนี้จะรับเป็นนะครับ เราจะต้องเปลี่ยน3 2 27ไหวไหมเนาะแต้มนี้ ไหวอยู่นะไหวเลย ขึ้นไปนี่คือซีอุยนะครับนี่ก็ยังเป็นซีอุยอยู่ ยังเป็นซีอุยอยู่ ขึ้นไป ไม่ใช่ซีอุยแล้วครับตอนนี้ มันเป็นปุ้มละมันเป็นผสมอีปุ้มละ เขาเป็นย่อสั้นนี่หว่าที่ไหนได้ เขาเป็นย่อสั้นนะครับท่านผู้ชม ขึ้นนี่ ที่ไหนได้เขาเดินย่อสั้น <laughs> พลาดแล้วผม ไม่ได้เดินเข้ารูปอีปุ้มหรือมาตรฐานนะครับ งานนี้สวยเลยแหละย่อสั้นเขากลัวอย่างเดียวคือกลัวอีปุ้มกลัวมาตรฐานนะครับ เขาไม่กลัวแต้มอื่นนะ ที่ไอ้ย่อสั้นนะ แต่ถ้าเป็นมาตรฐานนี่เขากลัวเลย พรแพ้ทางกันนะครับย่อสั้น ขึ้นไป ค่อยๆแก้สถานการณ์ไป อ้าวตวัดเราแล้วด้วย ตวัดเราแล้ว ก็ขึ้นนี่ยกไปเลย แม้จะมาต่อสองหนีสิครับ มานี่ เข้ากินสอง แล้วก็ เข้าไปนะครับ มานี่เหรอ กินไหนดี กินสองนี่ก่อนเนาะ กินสองก่อนแล้วเขากินหนึ่งกลับมา เราก็ยังได้กินอีกเราคุ้มนะครับพูดง่ายๆว่าเราคุ้มแต้มนี้ เข้ากิน เข้านี่เหรอ จับนี่ กินมานี่ ขยับมานี่ กินสองสิครับ ไป เกมสุดท้ายครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้ เราตัดข้างนะครับเป็นตัดข้าง ขึ้นนี่ จู่ๆจะลืมซะงั้น <laughs> จะลืมว่าเดินยังไงซะงั้น จู่ๆจะลืมเฉยเลย มาครับ มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ เป็นทรงสามเหลี่ยมมานี่ เอาละครับทีนี้ ถ้าขึ้นมานี่ก่อนก็ไปนี่ มานี่ ทรงนี้ มานี่ ต่อครับ ต่อค้ำสูงไว้ก่อน มานี่ ไปนี่ เขาจะต่อเราเราตัดหางเขาก่อนเพื่อไม่ให้เขาต่อ ตัดหางเขาก่อน ขึ้นนี่ ทีนี้ฝั่งคว่ำหมดตัวเดิน มานี่สวนดีไหม สวน12 16เลยดีกว่า สวนไปเลย ขึ้นนี่ ลงนี่ มานี่จะมาจับกินเราไหมจับกินไม่ได้นะครับ จะมาจับตรงกลาง จับได้จับเลยไม่ว่า ไม่จับอยู่แล้วนะครับ ไม่จับอยู่แล้วขึ้นนี่ เข้านี่ โฉบมาทางนี้ ลงฮอต ลงฮอตลงฮอต เอา เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยโบ๊ะเข้าให้ เนี่ยครับ ไปแล้วงานนี้ โอเค